ผู้ชมคำสั่งย้ายนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจยังคงเกิดข้อถกเถียงต่อกระบวนการโยกย้ายผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนอย่างต่อเนื่องนะคะว่าจำเป็นจะต้องย้ายกันบ่อยๆหรือเปล่ามีหลากหลายแง่มุมทีเดียวค่ะขณะเดียวกันก็มีข้อเสนอเหมือนกันบอกว่าก็น่าจะวัดจะประเมินผลคุณภาพสถานพยาบาลสิ่งนี้จะใช้เป็นตัวชี้วัดการทำงานของผอ.โรงพยาบาลชุมชนได้อีกทางด้วยค่ะ หลังจากที่ หลังจากที่ไปรับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้นะคะนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างวางระบบงานต่างๆให้ประชาชนในพื้นที่ได้เข้าถึงระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิให้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณหมอสุภัทรมีหลายบทบาทค่ะทั้งผู้บริหารโรงพยาบาลทั้งตัวคุณหมอเองแล้วก็มีบทบาทในฐานะประธานชมรมแพทย์ชนบทด้วยยืนยันจะทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลนโยบายของกระทรวงต่อไปและเชื่อว่าคำสั่งโยกย้ายตัวเองนั้นไม่เป็นธรรมมองว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนไม่ควรถูกโยกย้ายบ่อยหลังจากที่มีคำชี้แจงจากกระทรวงบอกว่านี่เป็นการโยกย้ายที่ถูกต้อง คุณหมอสุภัทรก็เลยเสนอให้ใช้การประเมินรับรองคุณภาพสถานพยาบาลเป็นเครื่องมือในการสร้างธรรมาภิบาลและให้ความเป็นธรรม กับการโยกย้ายต่อกลุ่มผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนด้วยเพราะมองว่าการประเมินจะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะบอกได้ว่าผู้อำนวยการคนนั้นทำงานได้ดีหรือไม่ถ้าไม่ดีก็มีคำสั่งย้ายได้แต่ถ้าทำงานดีก็ให้อยู่พัฒนาพื้นที่ต่อไป ขณะที่แพทย์หญิงปิยวรรณลิ้มปัญญาเลิศผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลก็บอกว่าตัวชี้วัดการประเมินคุณภาพสถานพยาบาลส่วนหนึ่งจะชี้ถึงคุณภาพการทำงานของผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนนั้นๆก็ยอมรับว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนมีภารกิจที่ต่างจากหมอคนอื่นๆก็คือต้องทำงานในหลายมิติเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงด้านการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ในอนาคตคาดหวังกระบวนการสร้างผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนอย่างเป็นระบบและการประเมินโรงพยาบาลก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เกิดธรรมาภิบาลเพราะว่ากลไกนี้สามารถประเมินทั้งมาตรฐานทางคลินิกและมาตรฐานทางจริยธรรมคำนึงถึงผู้รับบริการเป็นหลักโดยเชื่อว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนที่ผ่านการรับรองจะได้รับความเป็นธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ การโยกย้ายนายแพทย์สุภัทรนอกจากมีข้อสังเกตในเรื่องธรรมาภิบาลแล้วก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตไปถึงการทำงานของชมรมแพทย์ชนบทด้วยชมรมแพทย์ชนบทเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ที่ผ่านมามีบทบาทในการตรวจสอบนโยบายการบริหารจัดการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเช่นการตรวจสอบปัญหาทุจริตยานโยบายค่าตอบแทนตามผลปฏิบัติงานของแพทย์หรือว่า พี โฟร์ พี และล่าสุดก็ยังรวมไปถึงการตรวจสอบการจัดซื้อ เอ ที เค และวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ